สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลายโดมนะคะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตอาการคุณยายคำมูลนะคะ อ่าตั้งแต่เช้ามาคุณยายก็ทานอาหารนะคะ ทานยาปกตินะคะ แต่ว่าเมื่อคืนคุณยายไม่นอนนะคะ ไม่ล้มตัวลงนอนนะคะ ก็เมื่อวานก็ได้อ่าบ้านน้องโอปอนะคะ ให้คุณยายได้อยู่ช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่า เมื่อวานช่วงเย็นก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ก็ได้บ้านของน้องโอปอนะคะ ให้คุณยายได้อยู่ช่วงกลางคืนนะคะอ่าตั้งแต่ช่วงกลางคืนถึงเช้าคุณยายก็ยืนหลับนะคะ ไม่ทิ้งตัวลงนอนนะคะ แล้วก็คุณยายก็ทานหญ้าทานอาหารปกตินะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็ได้ขับถ่ายแล้วนะคะ ฉี่แล้วค่ะ ตอนนี้คุณยายก็ทานหญ้าอยู่นะคะ ก็มาอัปเดตอาการให้คุณพ่อคุณแม่ได้อาชมนะคะ อาการเบื้องต้นในเช้าวันนี้นะคะ
มันก็ลุกบ่ได้มันก็เห็นไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไป
มันเป็นสร้างก่อนสร้างวัยรุ่น วัยรุ่น
คุณยายเล่นดินนะคะ ก็ต้องขอบคุณอ่าดินสองคันรถจากอ่าพี่เอนะคะ มอบให้คุณยายคำมูลนะคะ คุณยายคำมูลอ่าเป็นช้างไม่มีช่องนะคะ เพราะควานอ่าเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะคะ
โตมันอยู่
เดี๋ยวก็จะประมาณอ่าให้สายๆนะคะ แดดร้อนกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่าช่วงเช้าก็ครึ้มๆนะคะ แดดก็เพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวให้อากาศร้อนกว่านี้จะพาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนมากค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเย็นนะคะ
เพราะมันเป็นแค่น้ำเลย ตรงนั้นมันเป็นกระแทกกระแทกอยู่ ขนาดนั้น เรียบร้อยไหลลงเลยแล้ว
เมื่อคืนก็ฝนตกตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนเช้าก็ตกโปรยๆนะคะ แดดก็เพิ่งจะออกเมื่อสายๆเก้าโมงสิบโมงนะคะ ก็มาอัปเดตอาการคุณยายคำมูลนะคะ วันนี้โทรหาคุณหมอตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าวันนี้คุณหมอยังไม่เข้านะคะ คุณหมอยังติดธุระอยู่นะคะ แต่ก็บอกอาการเบื้องต้นของคุณยายนะคะ คุณหมอบอกว่าจะเข้ามาพรุ่งนี้นะคะ ก็คุณยายก็ทานได้นะคะ แต่ว่าคุณยายยังไม่กล้าล้มตัวลงนอนค่ะ
คือได้สร้างได้สร้างให้งาน ให้งานลุกบ่ได้นอนอยู่อยู่
เพียงเลย
เก่ง ไปหยัง
เราไปหางานอยู่อยู่โคราช
เดี๋ยวว่าหั่นแหละจ้ะ สร้างน้ำศูนย์นั่นแหละ
ไปใส่ไปกินหยังล่ะวะ
อาจจะมันสิกินอีหยังเข้ามาแหละ เพราะว่าช่วงนี้สร้างไป งานก็มีงานโดนตาโดนหยังเขาก็ไป
ยายเซ็นโดนตาหรือบ่แม่
เนาอันนี้
ว่าแล้วบ่
นำบังสกุลไงนี่โดนตาคือไงวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบสี่
อืมยี่สิบสี่
ค่ะก็มาอัปเดตอาการคุณยายคร่าวๆนะคะ
แต่มือก่อนบางสกุลไงเนี่ย
ก็ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เกี่ยวกับบางสกุล
กดซับสไครบ์
เนาะ
กดติดตามให้กำลังใจช่องน้องพลายโดมด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ปู่ย่าตาทวดเขาอืม ลงมา
สวัสดีค่ะ
ใส่